เด็กบ้านนอก in Japan สวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันฝนตกนะคะ ตรงพูนเห็นว่าจ้ะเผือกนะจ๊ะเผือกเก๋ปลูกสามแถวครึ่งนะคะ มื้อนี้สิมาอวด ฝักทองลูกเคิงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เนื่องจากปีที่แล้วนะเท้าความถึงปีที่แล้วก่อน ปีที่แล้วเก๋ปลูกฟักทองไทย ฟักทองญี่ปุ่น แบบลูกยาว แล้วก็แบบลูกกลมเล็กๆ ในแปลงเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วปีนี้เก๋กะว่าจะไม่ปลูกปลูกฟักทอง แต่ว่ามันมีเม็ดที่เหลือที่ที่ตกหล่นของปีที่แล้วมันมันมันเกิดมา เก๋ก็เลยเสียดายก็เลยเออ ย้ายจากแปลงนู้นนะคะมามาไว้แปลงนี้แล้วเก๋ก็เลยปลูกไปตรงเนี้ย ประมาณห้าหกต้นนะคะ เสร็จแล้วมันกลายเป็นฟักทองลูกครึ่ง คือฟักทองไทยพันธุ์คางคก กับฟักทองไอ้ลูกยาวๆนะนะที่เป็นซุปฟักทองนะลูกยาวๆที่ฟักทองญี่ปุ่นของคุณป้าที่คุณป้าให้มา ลูกมันเป็นแบบนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> พี่หน่อยตลกวะ <laughs> ฟักทองลูกครึ่งนะคะ จริงๆฟักทองพันธุ์คางคกของไทยเรามันจะเป็นลูกกลมๆใช่ไหม เป็นลูกเป็นลูกกลมๆแล้วก็เนี่ย แต่อันนี้มันกลายเป็นลูกวงเป็นฟักทองเป็นวงรีไปแล้วนะนี่นะ แต่ว่าผิวเนี่ยก็ยังเป็นคางคกอยู่นะ เป็นคางคกอยู่แต่ว่าไม่กลมละลูกไม่กลมกลายเป็นลูกยาวแทน เดี๋ยวเก๋ให้ดูฟักทองที่ผสมกันแล้วเป็นตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ ฟักทองตัวนี้ที่มันเนี่ยค่ะเนี่ยฟักทองตัวเนี้ยเนี่ยยาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือ ตัวนี้ โอ้โอ้ยหญ้าบังกล้อง ฟักทองยาวตัวนี้ผสมกับฟักทองไทยพันธุ์คางคก แล้วก็ออกมาเป็นฟักทองลูกครึ่ง ก็คือ ฟักทองตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น่ารักไหม กลายเป็นลูกลับบี้ไปแล้วนะคะ <laughs> ปีหน้าโหดูหญ้าสิพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งหญ้า เฮ็ดงานโรงงานหลายโพดเอาหุ่นท่านแค่หุ่นเผือก หุ่นเผือกกับอันบักทั่วดินปลูกใกล้ๆกัน ดูตรงนี้นะคะ ดูหญ้า โอ้ ผักกะเพรากับผักนางรักของเอื้อย เพิ่นปลูกอันนี้ล่ะ ดูหญ้าค่ะ ปีหน้าแกปลูกแค่พื้นที่ตรงนี้นะคะ แค่ตรงแปลงข้างๆแมวดำตัวนี้ ข้างๆบริษัทขนส่งแมวดำ พื้นที่ตรงนู้นเลิกเลิกทำนะ แตงโมหายไปสองลูกแล้วพื้นที่นู้น สงสัยคนขโมยคนเดียวกัน ผู้ร้ายคนเดียวกันแน่นอน เอาลูกหนึ่งไปแล้วก็เห็นอีกลูกหนึ่งก็ผ่านมาอีกสามสิบวันมาขโมยอีกลูกหนึ่งนะคะ ยังเหลืออีกลูกหนึ่งไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า คนปลูกได้กินแค่ลูกเดียวนะ แล้วก็ให้ปลูกไปสองลูก แต่คนขโมยเอาไปสองลูกแล้ว มันกินเยอะกว่าเก๋ปลูกอีก เออสงสัยตอนเด็กๆไปแอบขโมยไปแอบขโมย แตงโมเข้ามา ตอนนี้กรรมเลยตามสนองนะคะมีคนญี่ปุ่นมาขโมยฟักทองเก๋คืนเอ้ยไม่ใช่ฟักทอง มาขโมยแตงโมเก๋คืนแล้วนะคะ มีหลายลูกมากเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตัวเนี้ยไอ้ฟักทองตัวเนี้ยค่ะมีเยอะมาก ฝั่งนู้นมีติดลูกเยอะเลย เหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นลูก ยาวๆ ดีๆยาวๆนะคะ ไม่ได้แหวกหาอีก <laughs> ไปแล้วจ้ะ มาสั่นๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกเดี๋ยวรีบไปเก็บอันนั้นก่อน ไปเก็บกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานทำงานแล้วไม่ได้เก็บเลิกงานมาฝนมันตกเก็บไม่ได้เข้าสวน วันนี้กระเจี๊ยบเขียวยาวมากเลย กระเจี๊ยบเขียวต้องเก็บทุกวันเพราะมันโตเร็ว ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายกับ อะไรต้นฟักทองนะคะ สวัสดีค่ะยูเดมี่แห้งห่างไกลโควิดกันสุผู้สุคนเด้อจ้าทุกคน